Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับ ผมอีกหนึ่งวิดีโอนะครับ สำหรับวันนี้จะได้นำเอา เหรียญ ที่พบเจอได้ยากและคนไม่ค่อยรู้จัก เอามาให้กับพี่น้องได้ชมรูปแบบนะฮะเพื่อที่จะ ได้เป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้และก็สะสมในวันข้างหน้าเพราะว่าเหรียญแบบนี้เราไม่เคยได้รู้จักพวกเซียนพวกอะไรก็ไม่เขาไม่ได้รู้จักกันนะครับ ทีนี้พี่น้องหลายๆท่านก็บอกว่าการที่จะเอื้อมวัดเอื้อมไขว่คว้าหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนั้นมันหายากมันหายากเพราะมีราคาแพง แต่ในนี้มันก็มีช่องว่างก็คือ เหรียญที่เขาไม่ค่อยได้รู้จักหรือรุ่นที่เขาไม่ค่อยได้รู้จักกันเนี่ยนะครับในยุคประมาณใกล้ๆสงครามโลกหรือยุคสงครามโลกมาแล้วเนี่ยก็จะมีเหรียญออกมาหลากหลายรูปแบบนะครับ น้อยรุ่นนะฮะที่ที่จะถูกรู้จักในยุคนี้เนื่องจากคงจะสร้างออกมาหลายรุ่นจริงๆนะครับ จนยากที่จะจดจำ ดังนั้นวัตถุมงคลชุดนี้ผมได้มาจากตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่าพระชุดนี้ได้ถูกสร้างในยุค ในยุคโน้นเลยนะครับ แต่ก่อนจะดูรายละเอียดก่อนจะ ชมเรื่องราวในวันนี้ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมอยากจะรู้จักกับผมหรืออยากจะแชร์ประสบการณ์อะไรให้ผมฟังนะครับ ก็ติดต่อมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก หรือท่านสามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้ได้เลยนะครับ แต่หมายเหตุนะครับอย่าเพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วย ไอ ดี ไลน์เด็ดขาดถ้าท่านเพิ่มเพื่อนด้วย ไอ ดี ไลน์ มันจะไปเข้าไลน์เก่าผมเข้าดูไม่ได้นะครับ ท่านต้องเพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทรเท่านั้น สำหรับพี่น้องที่เข้ามาชมใหม่ๆเป็นครั้งแรกถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีวิดีโอใหม่ๆออกมาทาง YouTube จะได้เตือนไปว่ามีวิดีโอใหม่ออกมาแล้วนะครับ อ่ะพี่น้องครับ วันนี้อย่างที่ผมเล่าว่าวัตถุมงคล ทั้งสองเหรียญนี้นะครับ เป็นวัตถุมงคลที่เราไม่ค่อยได้คุ้นตา นะครับ เนื่องจากว่าเป็นวัตถุมงคลที่ถูกสร้างออกมาในยุคสงครามโลกนะครับออกมาหลากหลายรุ่น ผู้คนลูกศิษย์ลูกหาต่างต้องการวัตถุมงคลของหลวงพ่ออย่างมากนะครับยุคนี้ จึงสร้างออกมาเยอะนะหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกรุดเสื้อยันผ้ารอยเท้าเหรียญ วัตถุมงคลอื่นๆอีกเยอะนะครับก็สร้างออกมาในยุคนี้เยอะอย่างเช่น เหรียญนี้ อย่างเช่นเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผมได้มาจากตระกูลเก่าแก่ที่เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมโดยตรงนะครับ เหรียญนี้ ท่านเล่าว่านะฮะท่านเจ้าของ ตระกูลนี้นะครับท่านได้เล่าว่าเหรียญนี้ เหรียญเงินลงยาแบบนี้นะครับ สร้างมาเพียงแค่เจ็ดสิบห้าเหรียญเท่านั้น เจ็ดสิบห้าเหรียญในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะฮะกำลังเข้าสู่สงครามโลกเลยนะครับ เราดูเหรียญนี้ ดูรูปลักษณะนะครับ ลักษณะนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ เป็นเหรียญเนื้อเงินลงยามีหูในตัวนะครับเป็นเหรียญปั๊ม นะครับลงยาสี สีออกแดงๆนะฮะสีแดงส้มนะประเภทนี้นะครับสีแดงส้ม อ่ะ ผมก็แกว่งไปแกว่งมานะครับ ด้านหลัง หลังนี่จะออกแอนแอนไปทางแอนก้นกระทะหน่อยนะครับ นี่นะครับแต่ความจริงเป็นเหรียญหลังเรียบเนี่ยแต่ว่า มันแอนแอนนะครับ เนี่ย บริเวณหลังนี่มันก็จะ เป็นเหรียญหลังเรียบเหรียญหลังเรียบแต่แอนไปทางหน้าหน่อยนะฮะแอนไปทางหน้า คล้ายๆกับ ก้นกระทะอะไรประเภทนั้นนะครับแต่แต่ไม่ได้ ไม่ได้บุ๋มเป็นก้นกระทะเยอะขนาดนั้นนะครับบุ๋มนิดหน่อยนะครับบุ๋มนิดหน่อย นี่เหรียญนี้ เดี๋ยวผมจะให้ชมรายละเอียด สร้างเจ็ดสิบห้าเหรียญเท่านั้นนะครับ ดังนั้นเราจึงเห็นเหรียญรุ่นนี้น้อย ตรงนี้บริเวณ บริเวณนี้ยามันกระเทาะออกไปนะครับเราจะเห็นเนื้อเงินเลยเนื้อเงินเก่าเลยเห็นไหมครับนี่ นี่เนื้อเงิน เนื้อเงินเก่าอย่างนี้นะครับ นี่ เจ็ดสิบห้าเหรียญนะครับ หน้าตาหลวงพ่อ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เนื้อเงินเกรดสูงนะครับ ยาที่ลงก็เก่ามาก นี่เก่าเป็นสีแดงนะครับออกทับทิมทับทิมหน่อยนะฮะ เส้นสาย ของจีวรสังฆาติคมชัดลึก นะครับ นี่แบบนี้ ด้านล่างเขียนว่า หลวงพ่อเดิมนะหลวงพ่อเดิมด้านล่างนี่เขียนว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ ตรงบริเวณนี้ เป็นอักขระยันต์อสังวิสุโลปุสะภุพะนวหรคุณเก้านะครับ นวหรคุณเก้านี่หลวงพ่อเดิมท่านก็จะใช้บ่อยในมีดหมอก็มีในผ้ายันก็มีจะใช้ ยันบทเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอสังวิสุโรปุสะภุพะนวหรคุณเก้า หรือบางทีก็มีพระภูสะปุโรสวิสังอะนะครับย้อนกลับไปกลับมาก็มีนะครับ ทางด้านนี้จะจานยันนะโมพุทธายะไม่ใช่จานยันนะครับเป็นอักขระยันนะโมพุทธายะ เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นี่บริเวณนี้ล้อมรอบ ล้อมรอบองค์หลวงพ่อนั่งลอยองค์เลยนะครับนั่งลอยองค์ ยาสีของยานี่ นี่เห็นไหมครับสีของยานี่เก่าคร่ำเลยนะฮะเก่าคร่ำคร่าเลย นี่เห็นไหมครับความเก่า ปีสองสี่แปดสี่ปีสองสี่แปดสี่ก็ ประมาณ แปดสิบปีได้นะฮะเหรียญนี้ประมาณแปดสิบปี ใช่ไหมแปดสิบสี่ มีหูในตัวนะครับ มาดูด้านหลังเป็นหลังเรียบนะฮะเป็นหลังเรียบ เป็นหลังเรียบ ลักษณะจะมีรอยเส้นขนแมวขีดขวาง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 อย่างนี้นะครับ ลักษณะนี่ ด้านหลังนี่จานอักขระยันด้วยลายมือของกลุ่มลูกศิษย์นะครับลายมือของกลุ่มลูกศิษย์เลยนะฮะ จานยันคำว่า มีจานยันเยอะนะครับจานยันล้อมรอบเลยนะ อ๋อไม่ได้ล้อมรอบนะครับจานยันนะโมพุทธายะอย่างเดียวนะ นะโมพุทธายะนะครับ นี่เป็นหลังเรียบนะครับเป็นหลังเรียบจานยันนะโมพุทธายะแบบนี้ อืม นี่ นะโมพุทธายะ เหรียญเนื้อเงินนะครับ บริเวณนี้มีเนื้อปลิ้นปลิ้นปลิ้นนะครับ มีเนื้อปลิ้น เหรียญอย่างนี้เนี่ยถูกเก็บไว้ในตระกูลท่านคฤหบดีนะครับ ซึ่งเป็นลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดมีทุกอย่างนะครับสำหรับ วัตถุมงคลยุคต้นยุคกลางยุคปลายที่เขารู้จักไม่รู้จักจะอยู่ที่บ้านนี้เพียบเลยนะจะอยู่ที่บ้านนี้แล้วก็มีรูปแบบมีความงดงามมีธรรมชาติที่ชัดเจนทั้งหมดนะครับนี่หนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญ ลักษณะเหมือนใส่กรอบ เหมือนใส่กรอบเคยห้อยคอมาก่อนนะครับ เนี่ยเราเห็นคราบพวกนี้นะครับ คราบใครอะไรต่างๆคล้ายๆกับใส่กรอบมาก่อน นี่ เหรียญลักษณะเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะฮะ ลักษณะเป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับ แอ่งด้านหลังเนี่ยแอนแอนนะฮะคล้ายๆกับ เป็นแอ่งกระทะหน่อยนะครับเป็นแอ่งกระทะ นูนมาข้างหน้าข้างหลังนี่บุ๋มเป็นแอ่งกระทะเลยนะครับ นี่เป็นอีกเหรียญรุ่นหนึ่งที่เราไม่ค่อยได้พบเจอเลยนะ ไม่พบเจอเลยนะครับ ไม่พบเจอเลยนะฮะเหรียญนี้ สุดๆอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเจอในเพจในเว็บไซต์ในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเมื่อเราเจออย่างนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเช่าบูชามาเก็บไว้ได้เลยถ้าราคาเขาไม่ได้สูงมากนะครับ ท่านสามารถเก็บเช่าได้เลยเป็นเหรียญแท้นะครับเป็นเหรียญแท้ที่หลวงพ่อเดิมท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกในยุคสงครามโลกนู่นเลยนะครับ อันนี้อยู่ในตระกูลที่เป็นตระกูลลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมโดยตรงด้วยนะครับ นี่ เห็นไหมครับดูความเก่าของยาที่ลงนะครับสีของยาที่ลงเนี่ยดูนะครับ นี่ คมชัดนะครับคมชัดเลี่ยมทองก็กำลังสวยนะครับเหรียญแบบนี้เลี่ยมเลี่ยมทองสวยเลยนะครับ นี่หนึ่งเหรียญนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกเหรียญหนึ่งเหรียญนี้ผมเคยให้ดูไปแล้วนะครับ เหรียญนี้ อ่าก็จะเป็นเหมือนกับ ในภาพในหนังสือนี่นะครับภาพในหนังสือเนี่ยเป็นเหรียญที่ งดงามออกแบบมาค่อนข้างที่ งดงามมากนะฮะดูดูดู ดูแบบนี้นะครับเป็นแผ่น บางทีก็ปั๊มเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ เอาไป เอาไปแปะไว้หลังกล่อง กรีบุหรี่มั่งก็มีนะครับปั๊มเป็นเหรียญเล็กๆก็มีนะครับเหรียญที่ เป็นเป็นเหรียญหลากหลายสีนะเหรียญหลากหลายสี สีดำสีแดงสีขาวสีเหลืองสี ผมว่ามีครบเจ็ดสีเลยแต่พบน้อยมาก สร้างในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าในยุคสงครามโลกเหมือนกันนะครับ บางทีเนี่ยเมื่อสมัยก่อนนี่ไปเจอในเพจใน ในเว็บไซต์ต่างๆนะครับแต่ก็น้อยนะฮะนานๆเจอนานๆเจอนะคนคนไม่เคยรู้จักก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่านนะครับผมเก็บเช่าเก็บไว้นะครับเช่าเก็บไว้แต่เนี้ยเป็นของ ตระกูลท่านคหบดีที่เป็นลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อเดิมเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ เรามาดูรายละเอียด เหรียญนี้สวยงามนะสวยงามเหมือนในภาพนี่แหละนะครับสวยงามเหมือนในภาพ นี่สวยงามเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวขอเอาเหรียญนี้ออกก่อนนะฮะ นี่เราเห็นไหมครับว่าเหรียญเนี้ยสวยงามเหมือนกันเลย ถอดแบบมาจากในภาพรูปแบบมาจากในภาพนี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้ เป็นเหรียญ ลงถมนะครับเป็นเหรียญลงถม เหรียญเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญเนื้อ เนื้อเงินดูดิครับ สวยงามมากๆเหรียญนี้เลี่ยมทองไว้อย่างดีนะครับ จะพ่อทองนี่ก็ น่าจะประมาณ สองหมื่น บาทแล้วทองเนี่ยนะครับ นี่ ดู ดูถมที่ลงนะครับ นี่ ดูหน้าตาหลวงพ่อ เหมือนกับเหรียญเมื่อสักครู่นี้นะครับ แบบเดียวกันลักษณะแบบเดียวกันแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญลงถม สร้างในยุคปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านะครับ นี่เห็นไหมครับเหรียญเงินสวยงามมีหลากหลายสีนะครับนานๆพบเจอทีหนึ่งเมื่อท่านไปเจอตรงไหนก็แล้วแต่อย่าปล่อยให้หลุดมือนะครับคนไม่รู้จักนะเหรียญนี้นะ คนไม่รู้จักนะครับอันนี้เป็นสมบัติตกทอดจากตระกูลเก่าแก่นะตระกูลของ ศิษย์หลวงพ่อเดิมโดยตรงนะ เนี่ยเลี่ยมทองไว้อย่างดีนะครับ เลี่ยมทองไว้อย่างดี ด้านบนนี้ ด้านบนมีอักขระยันต์ล้อมรอบนะครับอสังวิสุโรปุสะภูพะเหมือนเหรียญเมื่อสักครู่นะโมพุทธายะ แบบเดียวกันเลยนะครับตรงนี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินเพียงแต่รูปแบบเนี่ยรูปแบบเนี่ยเขาจะออกแบบงดงามมากเห็นไหมฮะแบบงดงาม เนี่ยเป็นเหรียญลงถมนะเป็นเหรียญลงถมนะครับสวยงามหลากหลายสีมีหลากหลายสีแต่เหรียญนี้เป็นสีดำนะครับ อ่าเป็นเหรียญสีดำลงลงถมสีดำ โน่นเห็นไหมครับ ลงถมเรียบร้อยมาก เรียบร้อยมาก รูปแบบนั้นงดงามสุดๆนะครับเหรียญรุ่นนี้รูปแบบงดงามสุดๆเลย นี่เห็นไหมครับส่วนด้านหลัง ด้านหลังนี่จะจานไว้เยอะนะครับ จะจานไว้เยอะ จานคำว่า มะ อะแล้วก็โตอุเนี่ยมะอะอุนะครับ มะอะอุนี่บริเวณนี้นะครับ รอยจานยันเก่าๆเห็นไหมครับดูรอยเหล็กเหล็กจานเนี่ยนะครับในคมของเหล็กจานนี้จะเก่ามาก ตรงนี้ก็นะมะ นะมะอาอุนะครับ นะมะอาอุนะครับ ข้างล่างนี้ นะมะพะทะหัวใจธาตุสี่ ตรงนี้ณชาลีติหัวใจพระศิวลีหัวใจเมต เอ่อเรื่องคาถาเมตตามหานิยมนะครับ ตรงนี้เป็นนะโมพุทธายะ นี่รอยจานคมๆชัดๆความเก่าคราบใครอยู่ในร่องเหล็กจานนั้น เป็นการจานเก่าในยุคประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้านู่นนะครับ เหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่งดงามมีหลากหลายสีงดงามมาก งดงามเหมือนเหมือนภาพ เหมือนภาพนี้แหละครับนะครับ งดงามเหมือนกันเลยนะครับ ก็รูปแบบนี้อสังวิสุโรปุสะภูพะนมพัทะหลวงพ่อเดิมเห็นไหมครับ รูปแบบรูปแบบเดียวกันเลยเนี่ยรูปแบบเดียวกันนะครับ นี่เห็นไหมครับอสังวิสุโรปุสะภูพะนโมพุทธายะหลวงพ่อเดิมนี่นะครับ งดงามมากเหรียญนี้งดงามมากเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะใหญ่หน่อยนะ เป็นเหรียญค่อนข้างที่จะใหญ่ เลี่ยมทอง งดงามเลยฮะพอจับขอบทองนี้สวยมากนะครับ นี่นมะอาอุ มะอาอุตรงนี้นมะอาอุตรงนี้นมะพัทะตรงนี้นะชาลิตินโมพุทธายะนะครับ จานเต็มหลังเหรียญเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยเอาเหรียญแบบนี้มาให้กับพี่น้องได้ชมเพื่อผ่านหูผ่านตาเวลาท่านไปเจอนะ เวลาท่านไปเจอตาม ตามไหนก็แล้วแต่นะครับ ท่านให้รู้ได้เลยว่าเหรียญรุ่นนี้ถูกสร้างในยุคปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้าอย่าปล่อยให้หลุดนะครับเมื่อเขารู้จักหรือไม่รู้จักอันนั้นไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวกัน นะเราอยากได้วัตถุมงคลของหลวงพ่อไว้คล้องคอ แนะนำแบบนี้แหละครับนะแบบที่เขาไม่รู้จักกันเนี่ยนะ เนี่ยนะครับ เขาไม่รู้จักนี่ก็ไม่ใช่เป็นปัญหาของเหรียญนะครับเป็นปัญหาของคนที่ไม่รู้จักนะครับ พอเขาสร้างมาก่อนคนที่ไม่รู้จักนะ บางคนก็เขาบางเซียนก็บอกว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็น มันไม่ใช่ปัญหาของเหรียญเพราะเหรียญเขาเกิดมาก่อนนะ แต่ที่ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเห็นก็เป็นปัญหาของคนไม่เคยเห็นเป็นปัญหาของคนไม่รู้จัก แต่เราเมื่อรู้จักแล้วเนี่ย ก็เก็บไว้บูชาเก็บไว้คล้องคลอได้เลยนะครับเป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อ เนื้อเงินลงยาเนื้อเงินลงถมนะเป็นของที่หายากนะครับ เนี่ยเลยเอามาให้ท่านได้ชม ประมาณนี้เพื่อที่จะเป็นประสบการณ์ผ่านหูผ่านตามาเวลาไปเจอแล้วจะได้ไม่เสียโอกาส จะได้ไม่เสียโอกาสปล่อยให้หลุดมือไปนะครับประมาณนี้วิดีโอนี้ก็ประมาณสักยี่สิบนาทีได้นะครับก็เลยเอาของที่หายากๆหาชมยากๆเนี่ยมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ พี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก หรือพี่น้องที่อยากจะเพิ่มเพื่อนทางไลน์ก็เพิ่มเพื่อนทางไลน์ด้วยเบอร์โทรนี้เท่านั้นจดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับไปดูที่หน้าปกวิดีโอ เพราะว่าผมจะ อบอกเบอร์ไลน์บอกเบอร์โทรไว้เรียบร้อยท่านสามารถติดต่อมาได้เลยนะครับตรงนี้หรือพี่น้องที่อยาก เข้ามาชมเป็นครั้งแรกแล้วคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาเรียนรู้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกับผมวิดีโอหน้านะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।